ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 100 ปฏิวัติ เสียงของผู้อาวุโสฟังดูใกล้ แต่สำหรับหวังชงมันดูราวว่ากับว่ามีกำแพงขวางกั้นเอาไว้ในเวลานี้ความคิดของเขากำลังล่องลอยออกไปไกลแสนไกล เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายกองทัพได้ยังชายแดนตำหนักผู้พิทักษ์ทั้ง 6 จึงถูกจัดตั้งขึ้น ประกอบด้วยตำหนักผู้พิทักษ์อานโถง อานหนาน อานซือ อานเป่ย ชานอยู่และตำหนักผู้พิทักษ์เป่ยทิงตำหนักผู้พิทักษ์ทั้ง 6 มีหน้าที่ในการกำจัด ตัดสิน มอบรางวัลและลงโทษ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังเป็นเพียงแค่กองทัพบางส่วน ซึ่งไม่มีอำนาจที่จะปกครองพื้นที่ใดได้ด้วยการรักษาความปลอดภัยของตำหนักผู้พิทักษ์ทั้ง 6 นี้มันทำให้ต้าถังอยู่ภายใต้ความสงบสุขจากการรุกรานของทูเจีย เติร์ก ชนเผ่าทุ่งหญ้า ซีซาง ทิเบต โกคอรูยอนหรืออาณาจักรอื่นๆ อย่างไรก็ตามจักรพรรดิปราดกำลังคิดที่จะเปลี่ยนตำหนักผู้พิทักษ์ทั้ง 6 ด้วยแม่ทัพระดับภาค 10 คน แม่ทัพระดับภาคจะทำหน้าที่เช่นเดียวกับตำหนักผู้พิทักษ์แต่แตกต่างกันตรงที่พวกเขาจะสามารถปกครองพื้นที่2แห่งได้ ซึ่งมันจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าหวังชงว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต หากว่าแนวคิดนี้ผ่านความเห็นชอบไปได้ทหารของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์และตำหนักผู้พิทักษ์ทั้ง 6 ของต้าถังจะถูกยึดครองโดยชนเผ่าหู ตำหนักผู้พิทักษ์อันสือจะถูกยึดครองโดยเกาเซียนชือ ตำหนักผู้พิทักษ์ทางตะวันออกจะถูกยึดครองโดยเกอซูหาน ตำหนักผู้พิทักษ์ทางเหนือจะถูกยึดครองโดยอันซือชุนเช่นเดียวกับตำหนักผู้พิทักษ์อื่นๆที่ถูกยึดครองโดยคนของชนเผ่าหู แม้ว่าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดจะยังเป็นชาวฮั่นก็ตามแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของชนเผ่าหูทั้ง10อาณาเขตจะถูกยึดครองโดยคนของชนเผ่าหูทหารหลายแสนนายจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคนนอก แม้ว่าภายนอกการป้องกันของต้าถังจะแข็งแกร่งแต่ภายในกลับอ่อนนุ่ม สิ่งนี้จะเป็นอันตรายต่อต้าถังและราชวงศ์ยิ่งคิดว่าไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ตระหนักได้ถึงอันตรายในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านปู่ผู้อาวุโสเจ้าหรือเหล่าผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ตามมันยิ่งทำให้หัวใจของหวังชงรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ต้าถังได้แต่งตั้งแม่ทัพจากชนเผ่าหูมาก่อนในอดีต ในยุคของจักรพรรดิไท่จงไม่ว่าจะเป็นฉีปี้เฮอลี่หรือซือฉีซินหลี่พวกเขาต่างก็สามารถกุมอำนาจเอาไว้ในมือของพวกเขาได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามด้วยแนวความคิดแม่ทัพระดับภาคนี้มันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างชนเผ่าหูจะสามารถเคลื่อนไหวได้โดยปราศจากข้อจำกัด มันจึงทำให้พวกเขาสามารถก่อตั้งอาณาเขตของตนเองขึ้นได้ในแนวชายแดนเนื่องจากอำนาจที่พวกเขาได้รับ หลังจากที่ราชสำนักต้องการลดภาระลงนั้นมันทำให้ราชสำนักไม่สามารถเรียกตัวพวกเขากลับเข้ามาภายในเมืองหลวงได้และนั่นเท่ากับเป็นการปล่อยพวกเขาเป็นอิสระจากอำนาจของตน ราชสำนักกำลังจะทำลายโซ่ตรวนที่ล่ามอสูรไม้เอาไว้ออกมันจึงเป็นการนำหายนะสู่ตนเอง ท่านปู่ผู้อาวุโสเย่ผู้อาวุโสเจ้าผู้อาวุโสหมาท่านลุงใหญ่ ไม่ว่า ยังไงก็ตามแนวความคิดแม่ทัพระดับภาคจะต้องไม่ผ่านความเห็นชอบโดยเด็ดขาดและการส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับชนเผ่าหูจะต้องสิ้นสุดลงทันที หวังชงกล่าวทุกคนภายในห้องต่างขมวดคิ้วแน่นแต่ไม่มีใครกล่าวอะไรออกมา พวกเขาต่างรอให้หวังชงกล่าวอธิบายออกมามากขึ้นการแสดงออกของหวังชงนั้นน่ากลัว เขารู้ดีว่าเขาไม่ควรคัดค้านการตัดสินใจของเหล่าผู้อาวุโสท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดต่างก็มีสถานะและคุณสมบัติที่มากกว่าเขา แต่เรื่องแม่ทัพระดับภาคนั้นใหญ่เกินไปความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวจะก่อให้กับความทุกข์ทรมานของชาวเมืองและการล่มสลายของราชวงศ์ถัง แม้ว่าอาจจะไม่มีใครเชื่อคำกล่าวของเขาแต่ถึงอย่างไรแล้วหวังชงก็ต้องพยายามดูสักครั้ง ท่านปู่ผู้อาวุโสทุกท่านราชสำนักได้พยายามถึงที่สุดที่จะทำให้ชนเผ่าหูอยู่ร่วมกับชาวฮั่นอย่างเราได้ ซึ่งชีปี้เฮอร์ลี่เป็นชนเผ่าหูที่ได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิไท่จงอย่างมากเขาอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพฝ่ายซ้ายมาโดยตลอดและเมื่อเขาตายลงองค์จักรพรรดิได้ประทานตำแหน่งจอมพลให้กับเขา อีกทั้งยังฝังเขาไว้ในสุสานจักรพรรดิเพื่อเป็นเกียรติอีกด้วย อาซือซือเออเป็นชนเผ่าหูและเป็นแม่ทัพทหารม้าฝั่งซ้ายช่วงชีวิตของเขาได้ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ตำแหน่งจอมพลและถูกฝังในสุสานจักรพรรดิเช่นกัน ทั้งสองคนนี้ต่างก็เป็นชนเผ่าหูแต่ความสำเร็จของพวกเขากลับสูงกว่าแม่ทัพชาวฮั่นด้วยซ้ำความจริงแล้วนอกจากเชื้อพระวงศ์แล้วก็มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ถูกฝังร่วมอยู่ในสุสานจักรพรรดิ ยิ่งไปกว่านั้นซือฉีซินหลี่ยังได้แต่งงานกับองค์หญิงของจักรพรรดิองค์ก่อนอีกด้วยจะมีชาวฮั่นกี่คนที่จะได้รับเกียรติเช่นนั้น ภายในตำหนักผู้พิทักษ์อานเป่ยและชานอยู่ทั้งชาวฮั่นและชนเผ่าหูต่างก็ได้รับการคัดเลือกโดยปราศจากอคติใดๆไม่ว่าจะเป็นฮั่นหรือหูราชสำนักก็ให้ความสำคัญต่อพวกเขาอย่างเท่าเทียม ยังไงก็ตามทุกท่านได้ตระหนักถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่หากเรายกระดับของชนเผ่าหูจากในปัจจุบันขึ้นไปด้วยการใช้ประโยชน์ของพวกเขาในการปกป้องพวกเรามันจะเกิดอะไรขึ้น หวังชงกล่าวพร้อมกับเผชิญสายตาของทุกๆคนภายในห้อง แม้ว่าเขาจะเป็นเด็กอายุ 15 ปีก็ตามแต่กลิ่นอายที่เขาปล่อยออกมาในเวลานี้มันเกินกว่าอายุของเขาไปมาก ไม่มีผู้อาวุโสคนใดในห้องที่กล้ามองหวังชงเป็นเพียงแค่เด็กอีกต่อไปพวกเขากำลังคล้อยตามไปกับคำกล่าวของเขา หูมีความกล้าหาญและความแข็งแกร่งจากสภาพแวดล้อมที่เติมโตขึ้นมาของพวกเขา ในเวลาเดียวกันนี้ลูกหลานของเราชาวฮั่นกำลังลุ่มหลงอยู่กับความฟุ่มเฟือยและความสุขสบายหากว่าวางทั้งสองด้านไว้ในระดับเดียวกันเห็นได้ชัดว่าฝ่ายใดจะมีความโดดเด่นที่มากกว่า ลุงใหญ่ก่อนหน้านี้ท่านได้บอกว่าขุนนางกรมยุทธการได้กล่าวออกมาว่าชนเผ่าหูมีความกล้าหาญและมีความสามารถในการต่อสู้สูงเยี่ยม อีกทั้งยังรวมตัวกันได้ยากนั่นเป็นความจริงแต่ขุนนางคนนั้นรู้ไหม แม้ว่าชนเผ่าหูจะรวมกลุ่มกันได้ยากไม่เหมือนกับชาวฮั่นแต่ชนเผ่าหูก็เป็นชนเผ่าที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในกลุ่มใดพวกเขาก็สามารถรวมตัวกันขึ้นมาได้ง่าย หวังชงกล่าวออกมาอย่างสงบ แม้ว่าจะมีกองทัพเพียงสองแห่งที่มีการสนับสนุนทหารของทั้งชนเผ่าหูและชาวฮั่นให้อยู่ร่วมกันคือตำหนักผู้พิทักษ์อานเป่ยและชานอยู่ก็ตาม แต่หวังชงรู้ดีว่าทันทีที่แนวความคิดแม่ทัพระดับภาคถูกนำมาใช้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปแม่ทัพจากชนเผ่าหูจะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากภายในต้าถัง แต่เดิมแล้วทุกคนต่างมองว่าหวังชงเพียงแค่อวดความสามารถของตนเองออกมาและไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงจุดนี้ใบหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนบรรยากาศภายในห้องเริ่มตึงเครียดมากขึ้นความคิดของหวังชงแตกต่างจากพวกเขาอย่างสิ้นเชิง การตั้งกองกำลังขึ้นและมีส่วนร่วมในสงครามเป็นสิ่งต้องห้ามภายในราชสำนักมาช้านาน ดังนั้นแม้ว่าหลายคนจะมีความกังวลต่อเรื่องนี้แต่ก็ยังเลือกที่จะเพิกเฉยต่อมันชนเผ่าหูเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยในหน้าประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่สำหรับคนต่างพื้นที่แล้วพวกเขามีความเข้ากันได้ดีกับชนเผ่าหูมันจึงไม่แปลกที่ชนเผ่าหูจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วในด้านนี้ความคิดของหวังชงไม่ได้ผิดเพี้ยนไปแม้แต่นิดเดียว เรามองข้ามในจุดนี้คำพูดของเขาสมเหตุสมผล ผู้อาวุโสมาผู้อาวุโสหูและคนอื่นๆไม่ได้กังวลต่อแนวคิดแม่ทัพระดับภาคตั้งแต่ต้น แต่ในเวลานี้ทัศนคติของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ทั้งหูและฮั่นต่างก็เกิดมาด้วยลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเพียงแค่ความแตกต่างทางด้านร่างกายก็สามารถแบ่งแยกออกจากกันได้ง่าย แม้ว่าในเวลานี้พวกเขาจะไม่ได้จัดตั้งกองกำลังขึ้นมาแต่หากว่าพวกเขาได้รับอำนาจจากแนวคิดนี้มันจะสร้างความโกลาหลขึ้นภายในราชสำนักมากยิ่งกว่าสงครามระหว่างเชื้อชาติด้วยซ้ำในปัจจุบันด้วยแนวความคิดที่มียังคงทำให้ฮั่นมีอำนาจเหนือกว่าหูแต่หากว่าเราเปลี่ยนแปลงแนวคิดเหล่านี้ด้วยแนวคิดใหม่มันจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หวังชงหยุดลงเล็กน้อยพร้อมกับครุ่นคิดถึงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่แล้วมันเป็นความเศร้าโศกที่ผ่านเข้ามาในใจของเขาในเวลานี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ภายใต้อำนาจที่ตนมีในสายตาคนอื่นๆเขาเป็นเพียงเด็กอายุ15ปีและคนเหล่านี้จะไม่ฟังคำกล่าวของเขา อย่างไรก็ตามเขายังสามารถใช้บารมีของท่านปู่ของเขาเพื่อกล่าวเตือนทุกๆคนถึงหายนะที่คืบคลานเข้ามาใกล้ได้อยู่ ผู้อาวุโสทุกท่านเราได้รับการสั่งสอนให้ส่งเสริมคนที่มีความสามารถมาโดยตลอด ในขณะที่ฮั่นเป็นแม่ทัพเมื่อเล็งเห็นคนจากชนเผ่าหูที่มีความสามารถเขาย่อมผลักดันชนเผ่าหูคนนั้นให้ก้าวขึ้นมาในตำแหน่งที่สูงขึ้น ยังไงก็ตามข้าอยากถามว่าหากชนเผ่าหูเป็นแม่ทัพพวกเขาจะผลักดันชาวฮั่นเช่นเดียวกับที่พวกเราทำหรือไม่ หวังชงกล่าวถามครู่หนึ่งเหล่าผู้อาวุโสภายในห้องต่างจมลงไปกับความเงียบแม้แต่ลุงใหญ่หวังเกินก็ต้องขมวดคิ้วแน่นจากคำกล่าวนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมภายในกองทัพแต่เขาก็ตระหนักดีว่าแม่ทัพชาวฮั่นในปัจจุบันทำหน้าที่ของพวกเขาอย่างตรงไปตรงมาผิดก็ถูกลงโทษทำดีก็ได้รับรางวัล แม้ว่าคนที่มีความสามารถจะเป็นคนของชนเผ่าหูพวกเขาก็จะผลักดันโดยไม่ลังเล นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มีแม่ทัพจากชนเผ่าหูหลายคนภายในกองทัพหากไม่ใช่เพราะแม่ทัพชาวฮั่นเล็งเห็นความสามารถและผลักดันพวกเขาแล้วมีหรือที่แม่ทัพจากชนเผ่าหูจะปรากฏตัวขึ้นจำนวนมากภายในกองทัพ อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์กลับกันหากว่าชนเผ่าหูเป็นแม่ทัพใหญ่มันก็ยากที่จะบอกได้ว่าพวกเขาจะผลักดันชาวฮั่นหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่แม้แต่เหล่าผู้อาวุโสภายในห้องก็ไม่สามารถตอบหวังชง ได้ หวังชงกวาดตามองออกไปรอบๆปลางส่ายศีรษะไปมาเบาๆไม่มีใครล่วงรู้อนาคตดีไปกว่าเขาแม่ทัพที่มีชื่อเสียงแห่งต้าถังหวังซ่งอยู่ได้ผลักดันเกอซูฮั่นขึ้นมารับตำแหน่งต่อจากเขา แต่เกอซูฮั่นกลับผลักดันคนสนิทของเขาขึ้นมารับตำแหน่งต่อจากเขา เกอซูฮั่นเป็นคนจากชนเผ่าหู แม่ทัพแห่งตำหนักผู้พิทักษ์อานซือฟูหมิงหลิงชาได้รับการเลื่อนตำแหน่งโดยจักรพรรดิปราดแต่คนที่เขาผลักดันขึ้นมาต่อจากเขาคือเกาเซียนฉีจากซินหลัว แม้ว่าเกาเซียนฉีจะผลักดันคนของชาวฮั่นเฟิงซางชิงขึ้นมาก็ตาม แต่เขาก็เป็นได้เพียงทหารระดับสูงเท่านั้นแต่อย่างน้อยเขาก็ยังน่าชื่นชมมากกว่าคนอื่นๆในอนาคตอันใกล้หากว่าแนวความคิดแม่ทัพระดับภาคถูกนำมาใช้แล้วนั้นแม่ทัพใหญ่จางโจกุ่ยจะได้ทำในสิ่งที่โลกและสวรรค์ต้องสั่นสะเทือน ชนเผ่าหูได้เข้ารับตำแหน่งแม่ทัพระดับภาคเมื่อถึงเวลานั้นมันได้ทำให้รากฐานของทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ต้องสั่นคลอนจักรพรรดิจมลงไปกับความโกลาหลชาวบ้านนับไม่ถ้วนต้องทนทุกข์ทรมานจากสงครามซากศพจำนวนมากถูกเติมเต็มอยู่ภายในอาณาจักรทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากแนวความคิดแม่ทัพระดับภาค การส่งเสริมความสามารถของชนเผ่าหูจะทำให้เกิดลูกโซ่ของเรื่องอื่นๆตามมาอีกมาก มันจะทำให้แม่ทัพจากชนเผ่าหูเพิ่มจำนวนมากขึ้นภายในกองทัพและด้วยแนวความคิดแม่ทัพระดับภาคจึงทำให้พวกเขาก้าวสู่อำนาจใหม่ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็มีความแข็งแกร่งและอำนาจมากพอที่จะนำหายนะมาสู่ทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ได้ ท่านปู่ ผู้อาวุโสทุกท่าน ลุงใหญ่แม่ทัพหรือจอมพลไม่จำเป็นที่จะต้องมีเพียงแค่ความกล้าหาญเท่านั้น ควรประกอบด้วยบุคคลที่มีความสามารถในด้านอื่นๆ เช่นรวบรวม การขนส่ง การจัดการหรือในด้านอื่นหากเราจดจ่ออยู่กับความกล้าหาญและความแข็งแกร่งนั่นจะทำให้จำนวนแม่ทัพจากชนเผ่าหูเพิ่มมากขึ้นขณะที่แม่ทัพชาวฮั่นเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ ตามที่พูดไปแล้วแม่ทัพชาวฮั่นแตกต่างจากทัพชนเผ่าหูเมื่อเผชิญหน้ากับความยากลำบากที่เกิดขึ้นภายในสงครามแม่ทัพชาวฮั่นจะเติบโตขึ้นอย่างช้าๆและค่อยๆคู่ควรกับจอมทัพที่ยิ่งใหญ่จอมพลประเภทนี้ยอดเยี่ยมยิ่ง แต่ส่วนแม่ทัพของชนเผ่าหูที่มีเพียงความกล้าหาญด้านเดียว หากเรามุ่งเน้นที่ความกล้าหาญและความแข็งแกร่งจนผลักดันชนเผ่าหูเข้ามาในกองทัพมันจะทำให้เกิดหายนะขึ้นชนเผ่าหูจะผลักดันชนเผ่าหูด้วยกัน ชาวฮั่นจะได้รับโอกาสที่น้อยลงในการก้าวสู่การเป็นแม่ทัพและเติบโตขึ้นในสนามรบจำนวนแม่ทัพชาวฮั่นภายในกองทัพจะลดลงอย่างรวดเร็ว ข้าเกรงว่าวันหนึ่งหากชนเผ่าหูได้รับตำแหน่งจอมพลนั่นจะเป็นการปิดโอกาสสำหรับชาวฮั่นโดยสมบูรณ์ วันหนึ่งชาวฮั่นในกองทัพอาจจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการทำตามคำสั่งของชนเผ่าหูก็เป็นได้ ไม่เพียงแค่นั้นหากว่าแนวคิดแม่ทัพระดับภาคถูกนำมาใช้แม่ทัพชนเผ่าหูจำนวนมากจะได้เข้ามารับตำแหน่ง ด้วยแนวความคิดนี้มันจะทำให้พวกเขามีอำนาจเหนือกว่าราชสำนักและความจริงแล้วพวกเขาอาจจะต่อต้านราชสำนักก็เป็นได้ เมื่อถึงเวลานั้นต้าถังของเราอาจจะหลงเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าข้ากลัวว่าหายนะจะเกิดขึ้นจากภายในอาณาจักรของเราเอง หากว่าชนเผ่าหูตั้งใจที่จะรวมตัวกันจัดตั้งเป็นขุมกำลังของตนเองใครจะสามารถหยุดยั้งพวกเขาได้อีก หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดแล้วราชสำนักก็จะถูกตัดขาดจากอำนาจและวันหนึ่งเราอาจจะเห็นการปฏิวัติเกิดขึ้น หวังชงกล่าวออกมาด้วยความเศร้าสลด อะไรนะ ราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจของทุกคน เมื่อได้ยินคำว่าปฏิวัติมันราวกับพายุใหญ่ได้ถาโถมเข้ามาภายในห้องก็ว่าได้แม้แต่หวังหลี่ที่จวนจะหลับก็ยังต้องเบิกตากว้างพร้อมกับมองไปยังหวังชงด้วยความตกตะลึง ปฏิวัติที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กหากว่าสิ่งที่หวังชงกล่าวออกมาถูกต้องนั่นก็เท่ากับว่าต้าถังกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างไม่ต้องสงสัย ปัง ที่ด้านหน้าของทุกคนบรรพบุรุษเฒ่าใช้สองฝ่ามือตบไปที่ที่พักแขนของเก้าอี้พร้อมกับยืนขึ้นหนวดเคราและเสื้อคลุมของเขาสั่นไหวอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าเขาตื่นตระหนกมากเพียงใด สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา